Endless ใช้แค่ตัวทองไปให้ถึง 60 ผมขอแอสโตครับ หานานมาก คารบหานานมาก แล้วน้องทำไมไม่ถึงไอดีเอาไว้ล่ะครับแล้วผมจะส่งทางไหนแล้วเนี่ย ผมก็เลยพิมพ์ไปบอกว่า กรุณา ทิ้ง ID ไว้ด้วยนะครับ ถ้าผมจะทำ challenge แล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะส่งของรางวัลไปให้ใครเฮ้ย และนี่ก็คือหน้าตาตัวทองทั้งหมดที่ผมจะคัดสรรมาลงนะครับ แน่นอนว่า ตัวทองระดับ legendary ไม่มีตัวเงินที่สำคัญเลยน้องก็คงรู้จุดนี้ดีว่า พี่ครับถ้าพี่เอาตัวเงินอื่นมามันก็ไม่ใช่ legendary ใช่ไหมครับพี่ และนี่แหละครับ legendary ตัวตึงอีกแล้ว คอกสไปเดอร์อีกแล้ว โอ้โห ไม่มีอะไรที่มันจะตึงเท่านี้แล้วล่ะครับ ในช่วงระยะนี้นะฮะ แล้วก็มีเมลวิง นะครับคอกสไปเดอร์และรีแพร์ช้างนะครับ เนี่ยแหละ ตัวสุดยอดเทพเจ้าเลยฮะ ในหมู่ legendary โหดที่สุดแล้ว บอกคำเดียวว่า เนี่ย แก๊งตัวตึง และนี่ก็คือหน้าตาเหล่า legendary สุดโหดที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี ดูหน้าเอาไว้นะน้องเนี่ยแหละตัวตึงพระราม8เฮ้ย โคตรโหด และนี่ก็คือ rank นะฮะ ที่เราจะทำการเอา skill boost ตังไป skill boost ตังดีมันจะเพิ่ม wave ละ 100 นะครับ เราก็ต้องไป wave ที่ไกลที่สุดแล้วค่อยกดทีเดียว เพราะมันกดได้ครั้งเดียวนะ พูดแล้วมันซึมเศร้า นี่คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของผม ด้วย skill กดตังค์เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ใช่ฮะ เราจะมีตังค์ใช้เพียงแค่ครั้งเดียวนอกนั้นนะค่ามอนลูกกระจอกเอา และหลังจากนั้นก็ต้องเข้ามาใน Endless นะครับ แต่ว่าน้องครับ 60 wave เนี่ยมันง่ายไปหรือเปล่า ระดับพี่เนี่ยต้อง100 wave <laughs> ถึง100ก็เชียร์และตังค์ก็ไม่มี slow ก็ไม่มี และนี่คือตัวละครต้นเกมของ Legendary ที่โหดที่สุด คิวปิดสายเกย์ดูเลยครับโอ้โหด้วย skill การยิงทะลุเป้าของเขามันแน่มาก และที่สำคัญเลยก็คือ ค่าวางเขาโคตรถูก 100 เท่านั้น และหลังจากนั้นเราก็ทำการฟาร์มเงิน ฟาร์มเงินจริงๆนะฮะฟาร์มเงินเพื่อจะวางรีแพช้างตัวเดียว <laughs> เฮ้ย
หีพังหมดไอ้เหี้ย
777 fuck เงินต้นเกมที่แสนแพงมากๆ ที่เราไม่มีตัวตังนั้น เราก็หาจาก กิกี้ตายและมันก็ได้น้อยมากๆ ทีละกี่บาทวะเนี่ย บาทเดียว 2 บาทและ 4 บาท fuck สนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปจังหวะนี้ร้านบิวปกรณ์อัปเกรดส่งแบบกล่องจดหมายได้แล้วนะครับทุกคนรวดเร็วทันใจหายห่วงกันเลยทีเดียว และที่สำคัญมีบริการใหม่ๆเข้ามาด้วย กับการปรับแต่งลดราคาสินค้าลงแบบเยอะมากๆ ก็ตัวละครถูกลงนะครับผมสามารถจับต้องจับตูดได้กันเลยทีเดียว หลายตัวนั้นถูกลงมากๆกันเลยทีเดียวครับ และบริการไอดีไก่ต่างๆ ก็ยังมีเหมือนเดิม Bloxfruits และ Toilet Tower Defense และบริการเพชรซิม 99 ก็ยังเหมือนเดิมรับประกันการขายมาแล้วเป็นแสนชิ้น เขาจะโกงเกรียนคุณทำไมว่าไหม ตัดเข้ามาใน wave ที่ 30 จนผมนั้นเก็บตังค์ทีละเล็กน้อยทีละบาท2บาท เพื่อทำการวาง spider จนได้ บอกคำเดียวว่ามันยากเย็นมากๆและนี่ก็คือบอสที่เริ่มต้นด้วยเลือด600,000กับ spider ตัวเดียวที่กำลังไล่จุงตูดเขาอยู่ตอนนี้
พังหมดไอ้เหี้ย
โอ้ มันยากมากๆเลยนะครับ ขนาดเลือดเขา600,000และต่อไปเลือดเป็นล้านนี่จะอยู่ไหมเนี่ย และนี่ก็คือเมลวิง support สุดตึงที่จะทำให้คุณนั้นเล่นได้ง่ายขึ้น and repair ช้างจะทำให้ buff ระยะของเมลวิงนั้นโหดขึ้นกว่าเดิม ว้าว แล้วผ่านได้ยังไงวะเนี่ยใน wave ที่ 30 แบบตึงๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ย wave พวกนี้มันกระจอกเกินไปนะครับน้อง แม้ว่าพี่จะได้บาท 2 บาท แต่พี่ก็จะวางแค่ตัวที่โหดที่สุดในเกมเท่านั้น นั่นคือ spider น่าจะวางเป็นร้อยเอาจริงนะ และนี่คือกิจทอยเลสที่กำลังที่จะโดนเมลวิง stun หน้าเขาอย่างโหดร้าย เพราะกิจนั้นแพ้การ stun เป็นอย่างที่สุดมาเลยฮะ โป้งเน่งเรียบร้อยยืนนิ่งไม่ไหวติง แต่ข้างหน้านั้นกำลังตอกตูดอย่างมามันเฮ้ย เดี๋ยวหันไปต่อกิจก่อนไว้เลือดเป็นล้านบักฟัก และจังหวะนี้ถ้าเราผ่านกิจตัวนี้ไปได้แล้วก็ทุกอย่างมันจะง่ายมากๆ จริงๆนะ ถ้าเราผ่านกิจตัวนี้ไปได้เนี่ย เราก็จะตัดไป wave 60 มันยังง่ายเลยครับผม มันตึงขนาดไหนถามใจเธอดู เฮ้ย มันแว้นแล้ว และตอนนี้เรากิกกี้ของเราก็กำลังตอกตูดกิจแบบโหดร้าย เราก็ทำการวาง stun ไว้เพิ่ม ไม่อย่างนั้นเราอาจจะเป็นแตกสลายขาดใน wave ที่ 40 ก็เป็นได้โอ้ย จะหลุดแล้ว และเลือด200,000ไม่คณาคณามือผิวเว้ยเอ้ย โดนตันไปด้วย เฮ้ย รับรองกินนิ่ม เรียบร้อยกินตัวระเบิด และงานนี้แหละครับ ง่ายแบบนิ่มๆกันเลยทีเดียว อะไรกันเนี่ยขนาดเราไม่มีตังค์และแล้วเราก็ถึงเวลา ตัดข้าม wave ไม่งั้นคลิปนี้นาน 80 ชั่วโมง เป็นแน่แท้ <laughs> นานเกิน
2 hours later.
และนี่ก็คือหน้าตา wave 60 ที่สุด challenge ของน้องน้อย และที่สำคัญเลยก็คือ wave 60 มันกระจอกไปครับน้อง ระดับพี่เนี่ยต้อง100 wave จริงๆนะเนี่ย <laughs> จริงก็เชี่ยแล้ว และนี่คือเลือดบอส wave ที่ 60 หนึ่ง ไม่ใช่12 ล้านปะโถกับ spider ที่เราวางไว้แบบโคตรเยอะ เพราะว่าตัวเนี้ย damage หลักของเราแล้วนะฮะ ยังไงก็ spider ไม่รอดพ้นตัวนี้แน่นอน และที่สำคัญเลยก็คือ เราทำการกด skill boost ตังด้านซ้ายมือไปแล้ว ใช่แล้วครับ ได้มี skill boost ตังให้เราใช้อีกแล้วเพราะเรากดทำการอัพ spider แบบดูนานสุดๆ คือใส่สุดอะตอนนี้มา 11 ตัวแล้วครับผม เออ 11 ตัวไม่ได้พวกเนี้ย พวกนี้โคตรแพงเลยนะ 7,500คิดดูแพงจัดๆและดูดิครับกว่าบอสจะตุยนะฮะมันก็ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานแต่ damage ค่อนข้างทะลักและเยอะมากๆเฮ้ยเราจะเคลียร์ wave นี้ไปแบบง่ายดายมันก็ไม่น่าใช่นะใจเย็น บ้าไปแล้วเลือด12 ล้านกำลังโดน legendary ตุยตูดจนตัวตาย เพราะว่ามีเมลวิง stun หน้าไว้ด้วยนะครับมันตรึงขนาดนี้ได้อย่างไร โอ้โหดูดิฮะ damage อันจัดจ้าน damage อันรุนแรงและน้ำแข็งของเรากำลังจะตุยในอีกไม่ช้านี้บ้าไปแล้วและตอนนี้เนี่ยตังหาแทบตายก็ยังอัพไม่ได้เลย <laughs> มันแพงจังวะบอสตายตัวหนึ่งก็ยังอัพไม่ได้ต้องรอข้าม wave ข้าม wave อัพได้ยัง บอสกำลังจะตุยเย้ ข้าม wave แล้วก็ทำงานอัปเกรดแบบโคตรเท่ กว่าจะได้แต่ละตัวโคตรยากบอสใน wave ที่70ก็โดนผมตอกมาแล้วแบบโหดร้าย ตายไวเกินบอส70จริงป่าวะเนี่ย แต่บอส80ดันตุยง่ายกว่าซะงั้นเฮ้ยลูกกระจอกจังเลือดเยอะกว่ามึงอีกให้ตายเหอะดูดิครับลูกกระจอกนี่นะฮะอยู่ครบทุกตัวแต่บอสตุยไปแล้วอะไรกันวะ Oh my god มันเป็นไปได้ยังไงโอ้โหบอสนี่กีกี้กว่าลูกน้องอีกให้ตายเหอะ เลือด6 ล้านก็ยังไม่คณะคณาแบและนี่แหละครับกิจ กิจตุยไปแล้วเป็นปุ๋ยแบบรวดเร็ว และเหล่า Toilet Skibidi Dom Dom Yes Yes ก็ส่งผู้ท้าชิงสุดแกร่งเข้ามาฮะบอส wave 90โย้ยดูเลือดโคตรพอเลือดทั้งหมดของเขา85 ล้านแบบนี้พี่จะเอาอะไรไปสู้ล่ะครับพี่ดูครับกับแมงมุม Spidey ของเราที่กำลังเข้าไปสะกิดไข่แบบทรมานเฮ้ยมันเข้าไปตอดเฉยๆแล้วนึกว่าปลากัด fuck <laughs> และนี่คือการตอดบอสอย่างทรมานแต่เขาคงไม่ตายอะนะดูจากเลือดแล้ว <laughs> slow เราก็ไม่มีถ้าเรามี slow นะครับจะผ่านได้อยู่แต่เนี่ยมันเดินชิวๆเลยให้ตายเถอะมี stun อย่างเดียวพอและนี่ก็คือเลือดบอส85 ล้านที่กำลังโดนแมงมุมของเราขยุ่มหลังคายุบยุบเฮ้ยตอดอย่างทรมาน fuck นี่มันตอดหรือว่ามึงเกาไข่ให้เขาวะ <laughs> เบาเกินดูดิฮะเลือดกำลังจะลดลงไปหลัก10 ล้าน และก็เบาอยู่เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงเดินชิวไปหรือเปล่า พนมน้อย อันนี้โดนตอดยันสุด map ก็หายยังไม่ถึงครึ่งหลอดเฮ้ยพนมน้อยใจเย็นและนี่คือตัวละครพนมเจเกเรที่ว่าจะโดนกระทืบอย่างโหดร้ายแค่ไหนเลือด85 ล้านของเขา ก็เป็นที่สุดแล้วนี่85 ล้านนะเว้ยไม่ใช่2นะฮะต้องบอกว่า85 ล้านไม่ใช่ล้านเดียวโอเคป่ะ แล้ว2คืออะไร2 ล้านนะและนี่คือบาสที่พิชิตเรากองตีน legendary ของเราไปได้นะครับ โอ้โห ดูดิฮะ ผมเล่นเข้าไป 77 นาทีกันเลยทีเดียว โคตรนานและที่สำคัญเลยนะครับ ได้ตังค์มา 1,284 นี่มันคุ้มมาวะเนี่ย รู้สึกไม่คุ้มแต่ว่าเราผ่าน challenge แต่ wave ก็ไม่ถึง100แต่เราก็ผ่านอยู่ดี เพราะน้องท้าเราไว้แค่ wave 60อะครับนั้นๆ อ่าฮะก็ตึงลูกนี้เอา legendary สโลมาด้วยดีกว่า น่าจะผ่านหรือเปล่าวะ กล่องร้านน้องจินนะครับ drop ดิวแมนคูณ2คือดิวแมนในกล่องมี2เท่าเอาง่ายๆเลย เยอะเกินนะฮะ อยากจะปล่อยบ้าง <laughs> เกินไป สนับสนุนโดย Jinkung ช็อปเว็บของกับผมเองนะครับ คือเป็นเว็บสุ่มล้วนๆ มีแต่สุ่มเท่านั้นนะ และจังหวะนี้นะครับผมก็มีรางวัลใหญ่อย่างดิวแมนอัปเกรดก็ซูมเข้าไปที่ด้านซ้ายหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ โค้ดแจกฟรีเนี่ยโค้ดสุ่มฟรีแจกทุกวันเลยนะครับผมก็คือทุกวันที่ผมจะว่างโค้ดนั่นเองนะฮะและใครทันก็ทันนะครับ แต่ละ1โค้ดเนี่ยมีมูลค่าสุ่มถึง 10 ครั้งกันเลยทีเดียวครับผมก็แน่นอนว่าโค้ดหนึ่งเนี่ยสามารถสุ่มได้ 10 ครั้ง และที่สำคัญเลยเนี่ยมูลค่า 100 นะครับใส่โค้ดยังไงอ่ะถามกันมาเยอะมาก ก็แค่เข้าไปในที่เว็บไซต์นะครับผมกดมุมบนที่คุณสมัครไว้ใช่ป่ะมันจะมีชื่อ Account อยู่ใช่ไหมกดตรงชื่อ Account นะครับก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับนี่แลกคูปองนะครับเข้าไปที่ล่างแลกคูปองปุ้ยและก็ใส่โค้ดแลกของรางวัลได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่าเมื่อสุ่มได้ตัวละครแล้วก็มารับหน้าเฟซเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่แชทไม่ได้เนี่ยก็เม้นไว้ที่ล่าสุดของที่ผมโพสต์โพสต์เนี่ยแนะนำนะครับห้ามแจก ID เว็บเด็ดขาดถ้ามีคนอื่นมารับรางวัลแทนคุณและคุณเป็นเขาเรียกว่าตัวจริงรับคนที่2เนี่ยคุณจะไม่ได้รางวัลนั้นเลยนะครับผม